สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะคะคุณแม่แพ้ท้องอยากกินหอย รอบที่แล้วเนี่ยเรากินไปเป็นหอยนางรมไทย130กว่าบาทนะคะอันนี้เป็นหอยนางรมเกาหลีทุกคนค่ะนี่นะคะจริงๆแล้วก็ใส่กล่องมาแต่แม่แกะกล่องออกไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกัน หอยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ฟีดมาเลยเธอหอยนางรมเกาหลี นี่นะคะลักษณะหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปละลายน้ำกันก่อนเนาะเคยกินหอยเกาหลีปะ
ไม่เคยเคยกินแต่หอยไทย อยากลองเหมือนกันเนี่ยมันจะนุ่มหรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใหญ่ไปละก็เห็นอยู่แล้วนี่ใหญ่ไปละ
เอาใหญ่เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่ข้าวไหม
มึงมีตาไหมมึงไม่แหกตาดูสิ
ก็ถือกล้องมันไม่ชัดอ่ะ
ก็ไม่แหกตาดูสิจะได้รู้ว่ามันยังไงอะไรเงี้ย
อารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้น
ไอ้ที่มันมีกลิ่นเฉพาะตัวจริงๆนะกลิ่นมันเหมือนอะไรรู้ป่ะกลิ่นมันหอยแครงอ่ะ
เราจะบอกพอดีเลยเหมือนหอยกินมันหอยแครง
แกว่าไหม กินมันหอยแครงมันไม่ได้เหมือนหอยนางรมที่เราในนี่เนาะหอยนางรมไทยเนอะด้วยความเค็มไหม10 ตัวให้ถ่ายเท่าไหร่
1,000 1,000
ด้วยความที่มันเป็นหอยเกาหลีอะเนาะมันก็ต้องแพงใช่ปะในความคิดแกปะหรือมั่ว
มั่วมั่ว
แกนี่มันไม่ได้เรื่องอะไร300 บาทไทย10 ตัว300 บาทไทย
130
ค่ะอันนี้เราใช้สามีเราไปหยิบน้ำจิ้มที่แม่ทำไว้ให้เดี๋ยวดูมันนะว่ามันจะบ่นไหม แต่เมื่อกี้นะมันก็บ่นแล้วแหละแต่มันจะเป็นคนที่ว่ามันบ่นนะแต่มันก็ทำอะไรมันไม่ได้บ่นทุกรอบหรอกมันทำแต่ว่ามันไม่ได้บ่นแต่มันจะมีกิริยานิดนึงอะสมมติแบบถ้าเราใช้มันหลายรอบแล้วเราไม่ใช้มันทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะแบบถอนหายใจน้อยให้รู้เรื่องว่ากูแบบทำไมมึงใช้กูทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำมันก็จะ มีความเข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องบอกอะทุกคนไม่ต้องบอกคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือ มันจะรู้ว่าเราต้องการอะไรหรืออะไรเงี้ยมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิ่งเนี้ยมึงต้องใช้กูแน่ๆอะไรเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
แม่ กระนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่เพ้อ ร้องเพลงดิแบล็กเมย์เหรอฮะ
ไม่ต้องแบกหรอกเพราะมึงไม่มีอะไรให้เรียกอะไรนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะเป็นน้ำจิ้มสูตรเยลิสซึ่งลูกเขยติดใจปะ
ยอด
ขนาดแดกหมูกระทะเขาก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะไม่แดกให้แม่กูตำ
ก็มันไม่อร่อยอ่ะ
ให้แม่กูตำน้ำจิ้มให้แล้วซึ่งเนี่ยมันเป็นน้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มฟู้ดปนน้ำจิ้มไก่ตอนไหว้เจ้าอ่ะมันได้มันปนกัน
เขาเรียกว่าน้ำจิ้มไก่ต้ม
แต่มันไม่ได้ออกอย่างนั้นทีเดียวมันจะออกมาหวานแบบซีฟู้ดนิดนึง
เขาเรียกน้ำจิ้มไก่ต้มไงข้าเป็นคนตั้งให้
แต่มันไม่ได้ออกแบบนั้นไงข้าเคยกินน้ำจิ้มไก่ต้มแต่มันไม่ได้ออกเป็นแบบนั้นแต่มันจะออกมาแบบเหมือนผสมซีฟู้ดไปด้วยหน่อยอะไรเงี้ยมีกลิ่นไอซีฟู้ดแต่ก็มีกลิ่นไอของ
ซีฟู้ดอะไรผมจิ้มไก่ต้มไม่ใช่ซีฟู้ดเนี่ย
เดี๋ยวกูทีบไม่คือมันมีความผสม
ผสมอะไร
มันเหมือนสองอย่างผสมกัน
มั่วซั่วไปกินไป เลื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อยล่ะมันคือเรื่องจริง
นี่เลยครับรีวิวหอยแม่งเหี่ยวแล้ว
ดูสิเธอ มันแบบจึ้งมา จึ้งไหม
คืออะไรจริง
แกพามาใกล้ๆเราค่อยๆวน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 อย่างนี้
หอยแม่งไม่เด็ดหรอกเด็ดแต่น้ำจิ้มเลย
ก็ไม่รู้สิก็ไม่เคยกินเหมือนกันหอยเกาหลีก็เคยกินครั้งนี้ครั้งแรก
หอยเกาหลีเจอน้ำจิ้มเจลิตเข้าไปจิ้มคนไทยเป็นไงเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก
เขาแต่จริงๆแล้วหอยเกาหลีอะเขาเราได้ยินเขาบอกว่าให้กินกับไอ้นี่นะเหมือนพอนสึให้กินกับอะไร
คืออะไรคอนสึพูดมึงรู้อะ
กูรู้คือเขาให้กินกับแบบพวกเลมอนพวกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แล้วเขาเรียกคอนสึเหรอคอนสึมันคืออะไร
ไม่รู้
โอ้โห เฮ้
กูพูดให้มึงงงกันแหละอ่ะนะคะทุกคนหา
งู งูเลยยากนอนเตียงโอ้โหใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
อะไร มึงก็ไม่รู้ค่ะแล้วมึงพูดทำไมแกพูดทำไมนี่ดูทุกคน มันเหมือนกิน น้ำลายสอว่ะคือมันเหมือนกินหอยแครงทุกคน มันเหมือนกินหอยแครง
ถ้าเหมือนหอยแกก็กินไม่ได้
ลูกสองอะนะ
ทำไมอ่ะ
หัวอีก10
เว้ยเย่ โอเคเย่เย่
นี่ ดูสิแกดู texture มันถ้ารีวิวครั้งที่แล้วอะสังเกตป่าว่าอันนั้นมันจะเป็นแบบกลมๆเนอะแล้วมันจะเป็นแบบหอยแบบอูมๆแบบนวลๆเด้งๆนะแต่อันนี้จะมีความแบบบางอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรียวๆ
อ๋อนี่มันหอยพวกเด็กอนุบาลเงี้ย
คือแบบเอาตรงๆมันจะมีกลิ่นแบบโคลนๆหอยแครงที่สุกแล้วนะ
มันกินเหมือนหอยแครงอ่ะ เออได้กิน
ไม่หอยแครงที่ลวกแล้วนะไม่ใช่หอยแครงสดนะ
เมื่อกี้ข้าได้กินแบบโอ้ยหอยแครงป่ะวะ
เหมือนหอยแครงที่ลวกแล้วปะ
กิน เออที่ดมไปดมมาเอาเยี่ยหอยเมียกูด้วย
อีควาย โหมึงนี่มันจังไรนะโหไม่รู้ว่ามึงมาทำผัวได้ไงจังไรมากไม่รู้ว่ามันทำผัวได้ไงแต่ลูกส่องไปละ
ติดใจเลยติดใจ
เดี๋ยวถ้าคลอดลูกแล้วเราบอกแล้วเราจะเลิกกันแล้วแกบอกว่าอะไรนะถ้าข้าเลิกแกจะมาจีบข้าใหม่
ใช่
อ่ะนะคะมาทุกคนนะคะดูหอยแต่ละตัวดิทุกคนมันก็ไม่ได้แบบอันเนี้ย10 ตัว300เท่ากับเราตีไปตัว
ตัวละ 30
ตัวละ30แต่ความที่มันก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะ
บุ้ยแต่มันก็โอเคนะมันก็ดีกว่าไอ้พวกเท่าไหร่นะที่ยำตามชายหาดอ่ะ
โหนะกินไม่ได้เนาะ
มันไม่เหมือนกันหรองั้น
นิดเดียวนั่นก็มัน
ไอ้ยำหอยแครงอะไรอ่ะ
อีเดี๋ยวนะหอยแครงหอยแครงหอย
เฮ้ยเออหอยนางรมอ่ะ
ไอ้ที่ยำตามชายหาดคือมันจะตัวเล็ก
เออ
มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยบางทีแม่งหอมกบหอยหาดไปเลยไอ้กินมันแรงอ่ะ
เธอดูน้ำจิ้มดิจิ้มโคตรหอมอ่ะ
นี่ทีเด็ดจริงจิ้มครับผม
แม่ตำน้ำจิ้มได้อร่อยจริงๆนะแกว่าไหม
ใช่ข้างติดใจ่
แม ตำน้ำจิ้มอร่อยมากคืออยากให้ทุกคนได้ชิมคือแม่เป็นคนที่ตำน้ำจิ้มอร่อยมากคือพึ่งก็ไม่รู้ว่าอร่อยสำหรับใครไหมแต่มันอร่อยสำหรับพึ่งอ่ะ
ทำขายไหมขวดละ20เอาไหมเพื่อคนสนใจไงเอาไปลองกินกันเอาเองอ่ะอาจจะอร่อยได้อาจจะเป็นธุรกิจดีธุรกิจหนึ่งนะ
อ่ะทุกคน นี่เป็นไง
ขวดละ 20เงี้ย3 วันบูดเงี้ยส่งไปก็บูดแล้วถึงกระแดกไม่ได้แล้วเงี้ย
โด
นี่ดิว
นี่
ี
ไม่ต้องกินกับอะไรเลยนะมันมีเครื่องเคียงเพราะมันเป็นหอยเกาหลีมันจะไม่มีเครื่องเคียง
เรื่องหาไม่ทัน
ไม่ถามเขาไม่มีให้ตอนที่เราไอ้นั่นน้ำจิ้มเขามีให้หมดเลยเห็นปะนี่เขาไม่มีนะเขามีแต่หอยให้
ตอนนี้คุณแม่ก็จะหน้าตาแบบเฮียเฮียหน่อยครับเพราะแผลท้องปกติก็เฮียอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่
อยากนอนข้างนอกใช่ไหม
ไม่อะ
เธอ
ไปนอนกับลูกก็ได้
ด้วยความที่น้ำจิ้มมันอร่อยอะนึกออกไหมด้วยความที่น้ำจิ้มมันอร่อยแล้วหอยมันไม่ได้คาวอะ
อืม
ถ้าหลับตา เหมือนกินหอยแครงจิ้มน้ำจิ้มอะ
อืมอืมอืม
ซีฟู้ดอะ คือทุกคนอย่าไปฟังเจมันตลกมันไม่รู้รสชาติแล้ว
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs> ไม่ใช่แกบอกเหมือนจิ้มอะใช่มันคือน้ำจิ้มไก่แต่มันคือเหมือนน้ำจิ้มไก่ผสมซีฟู้ดทุกคนมันมีรสกึ่งตรงนั้นเลยถ้าจะบอกมันคือน้ำจิ้มไก่อย่างเดียวไม่ใช่หรือจะบอกว่ามันเป็นซีฟู้ดอย่างเดียวแม่งก็ไม่ใช่อ่ะมันมีความหอมพริกกระเทียมที่จะเป็นน้ำจิ้มไก่ต้มแต่มันก็มีความหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำเปรี้ยวตามแบบซีฟู้ดซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่เขาไปเอาสูตรที่ไหนมาแต่มันอร่อยมากทุกคนแล้วคุณจะบอกว่าหอยอ่ะ
ห้องไทยมากกว่า
ถ้าจะกินแบบนี้ก็คือกินหอยแครงไปเลย
อืมอืม
หรือว่า ถ้าจะกินแบบหอยนางรมแบบนี้
รีวิวอยู่มาส่งของเลย ขออภัยคนมาส่งของบีบแต่
ถ้าเขา
วางไว้ตรงประตูเลยครับ
ครับขอบคุณค่ะกินหอยไหมคะ
อย่าลืมไปติดตามกนกกร Channel ด้วย ช่องดีไม่มีสาระ
ชวนคนส่งกินหอย
เฮ้ยปุยเขาดูว่ากินห้อยอะไร
กดกรกับชัยชนะนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผมมองตรงเครื่องเด็กเล่นนี่นะ
ได้เลยค่ะเรียวๆค่ะเรียวๆ
ครับได้ครับได้ครับ สั่งมาทุกวันครับขยัน F สองคนผัวเมียแข่งกัน F
เคยมารอบหนึ่งที่เรานับสูงสุดอะวันหนึ่งอะเกือบ20 ชิ้น
ของแกคนเดียว
ใช่
ไม่มีของข้าหรอก
มี
ของข้ายังมาก็ชิ้นเดียว
สอง
นานๆทีด้วย
สอง
เดือนหนึ่งจะคนหนึ่งมั้ง ของแกนั้นแหละเดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวหมวก
งั้นมึงให้กูเอฟอะไรอะ
โอ้โห F พวกเหล้าพวกอะไรเงี้ยลดราคาอะไรเงี้ย บงเบียร์เป็นลังเงี้ยไม่ F เข้าไปล่ะมีประโยชน์เงี้ย
ดูสิคะทุกคนค่ะมันมีความฉ่ำนะมันมีความฉ่ำในตัวมันเองอะทุกคนแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันกินได้ไหมมันกินได้แต่เรายังไม่เคยลองแบบว่าถ้ามันกินกับมะนาว
เลมอนเลมอนเลมอนโอ้ยบ้านนอก
เขาบอก เขาเนี่ยมันเหมือนเลยเราลองเอาไปให้ลูกน้องเรากินบ้างไหมแล้วให้ทายว่ามันเหมือนอะไรจะคิดตรงกับเราไหมโอเค
จะไปเรียกกันมาดิ
ก็ยกไป
ฮะ ก็เรียกกันมาดิตรงนี้แสงมันดีขี้เกียจปรับกล้องไม่ลงเรื่องก็ปรับไม่ค่อยเป็น
ก็ยกไป
ไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพเลย
มีอาชีพเดียวแหละ
อะไร
ขอเมียกิน
โอ้โหพูดเป็นบางดาเลย แต่ไม่เป็นไร ยอม
ยอมอะไร
เกาะไงขี้เกียจไปทำ
ค่าจ้างแกร้าน
ขี้เกียจไปทำงานเองเหนื่อย
มึงก็เลยก็เมียกิน
เคยทำแล้วแม่งเหนื่อยไม่ทำดีกว่าเลิก
ก็เลยก็เมียกิน
ใช่ครับผม
มึงนี่มันน่าสงสาร
ร้องเพลงสั้นเสื้อในครับด้วยนะ
พาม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 
เฮ้ยเมื่อกี้ข้าท้าทายอยู่ครับข้าเพื่อตดลงมา ตด โอ้โหเหม็นด้วย โอ้โหนี่นักชิมนักชิมนักชิมสุดยอด
อ่ะ
นี่นักชิม นี่นักชิม
อันนี้มันคือหอยนางรมเกาหลี
อ่ะ
อ่ะให้ดมอ่ะเลือกกันไปอ่ะให้ดมก่อนแล้ว รู้สึกว่ามันเหมือนอะไร
เฮ้ยถ้ามันเหม็นแบบนี้พี่ตดเมื่อกี้นะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงนี่กูตดเมื่อกี้เนี่ย
ว่าหอยเน่า
เดี๋ยวตอนไปตัดเพียงตดออกไปด้วยนะไอ้เป็ดกินมันห้อยแข็งมะ
เออ
ใช่
ใช่
กิน
หอยแครง
เหมือนหอยแครงที่ลวกที่มันไม่ได้สุกมากอ่ะลองกินลองกิน
ตอนแรกกูนึกว่ากินในนี้ห้อยเมียกูมันไม่ใช่ ไม่ห้อยแข็ง
กินลองกิน
แต่น้ำจิ้มนี่ทีเด็ดเลยนะพี่บอกให้
จิ้มเยลิสไม่ต้องห่วง
โอ้โห
ไม่ทำเองหรอไม่ทำเองหรอ
จะบอกมันน้ำจิ้มแม่กูอร่อยมากเฟสมึงกินหมูกระทะใช่ป่ะมึงกินน้ำจิ้มผัวกูให้แม่กูตำน้ำจิ้มกินก็หมูกระทะค่ะ
ได้น้ำจิ้มเยลิสอร่อย
เอานะมา
อ่ะชิมดิชิมไหม
ส่งแล้วอะ
มันแล้วแต่คนกินไม่ใช่มันอร่อยแต่ในความที่เราเป็นคนไทยอ่ะไม่รู้เราอาจจะชอบก็ได้หรอกคือเราไม่รู้ไงมันไม่ขาวแต่มันเป็นกลิ่นของมันที่มันเหมือนหอยแครงหอยแครงลวกอ่ะที่มันลวกไม่สุกอ่ะ
อ่ะใช่
ใช่
ใช่ไหม
กินเลยกินให้หมดเลยเพราะไม่มีกินแล้วพี่ไม่กินแล้ว
ไอ้นี่ถ้ามีอะไรพูดไม่รู้ให้ปิดคลิปอ่ะเอาไอ้เฟซมึงไม่ต้องอวยคนเรามีสิทธิ์ชอบกับไม่ชอบ
ผมกินอยู่ในห้องเนี่ย
คนเรามีสิทธิ์ชอบกับไม่ชอบแล้วมึงรู้ป่ะตัวเท่าไหร่10ตัว300 ตัวละ30
โอ้
บาทค่ะ
อุ้ยแพงเลยนะ
แพง
แพงปะ
แพง
ไม่รู้เลยเราไม่ใช่คนกิน
ถ้าเป็นขนาดนี้ในหอยของเรา
ใหญ่กว่านี้
จะไม่แพง
พี่กินพวกข้าวแมงภู่ไงอร่อย
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกาหลีอ่ะมันอาจจะ
เกาหลีหรือว่าพม่านี่หรือว่าเอาลูกเมียกูโดนลอกก็ไม่รู้ เกาหลีส่ง
เกาหลีควายเขาส่งมาน่ะเขาก็มีชื่อร้านอยู่
เยียสั่งกุ้งมาแม่งไม่แดกกุ้งเน่าไปแล้ว
อ่ะจริงไปละ
จริง
ไอ้ที่ไม่ได้
ไก่กล่องที่พี่ไม่บอกมึงอ่ะมันเป็นกุ้งเน่าแหละนะมันก็ไม่ได้บอกอะไรกูก็กิน
คนนึงว่า
เดี๋ยวครั้งต่อไปอ่ะเราครั้งต่อไปเรามีของเด็ด เดี๋ยวจะให้ทุกคนชิมว่าเป็นสิ่งแต่คนเรามีสิทธิ์ชอบกับไม่ชอบ
กินดิเฟส
เอ้ยน้ำจิ้มอร่อย
มาให้มา
อัดคลิปอยู่ยังลองยากลองชิมเลยได้กิน
อร่อยปะ
อร่อยจริง
อันนี้พูดจริงนะไม่ได้อวยจริงอร่อย
นะคะประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากจะลองคือสั่งได้ในแอปสีส้มแล้วก็เพจนั่นแหละมันจะราคาประมาณเนี้ยทุกคน300กว่า400-500อะไรเงี้ยอันนี้คือเราหาในราคาที่ถูกสุดแหละ เนี่ยนะราคาที่ถูกสุดแล้วเฟ้นหาเนี่ย10ตัว300เนี่ยถูกสุดแหละรวมค่าส่งด้วยก็ประมาณ300กว่าบาทเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นไก่ต้มน้ำปลา ชื่อดัง
น้ำจิ้มก็ต้องเป็นน้ำจิ้มอันนี้นะ
อ่ะน้ำจิ้มนี้
ต้องเป็นน้ำจิ้มเยลิสนะไม่ได้นะ
อะไรอะไรก็อร่อย
ไม่อร่อยนะ
ถ้าสมมติกินอันนี้เปล่าๆอาจจะ
ต้องน้ำจิ้มเยลิส
อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เดี๋ยวคืนนี้เมียกูทอดหัวไปลากไก่มาแล้วพรุ่งนี้ต้ม
กระสือ
นะคะเดี๋ยวลากันไปคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย